ก็เบาหวานนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับสำหรับท่านเดินผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิม
นี่ก็จะเป็นอันที่ 10แล้วนะครับ น้องปันปันก็ยังไม่ได้อะไรเลย
ถ้าอร่อยถูกใจนะครับ
ดูครับดูความพยายาม
กลับไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ
ดูความพยายามเขาครับ
ก็คือท่านต้องไปแช่ไว้ ใต้
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ช่องแช่
ความพยายามก็ต้องอยู่ที่นั่น
ได้นาน7 ถึง 1 วัน รสชาติไม่เปลี่ยน
โอ้มีท่านผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นท่าน
กองเชียร์เพียบครับดูครับ
ซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเพื่อนฝูง
โอ้โหเชียร์ มาประมาณ 300กว่าคนครับมาเชียร์เด็ก2 คนนี้
คนที่เรารักนะครับ ก็ลองแวะมาซื้อ
เอาเลยครับ ความพยายามอยู่ไหนความพยายามอยู่ที่
เราของเราไปเป็นของฝาก รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ
เอาละครับอันที่20 แล้วครับ
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ ก็แวะกันเข้ามาดู เรามีต้นเฉาก๊วย ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย
ยังครับ
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะ
ก็ยังมีความพยายามนะครับ อันนี้อันที่ 20แล้วนะครับ
เฉาก๊วย ทำมาจากอะไร
เฮ้ยเอาอีกฝั่งหนึ่ง
ลองติดตาม
มาตายอีกฝั่งหนึ่ง
นะครับ ต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับ จะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
ใบสะระแหน่นะครับ แต่ที่ท่านเห็นสีดำๆยางเฉาก๊วยนะครับ
เอา
เฉาก๊วยตามตำราของเรานั้น ไม่ใส่สี